โอ้โห อะไรเนี่ย ภูเขาไฟ ใช่แล้วดีโบ เมื่อภูเขาไฟระเบิด มันจะปล่อยควันและลาวาร้อนๆออกมาจากปากปล่องฮึมฉันสงสัยว่าอะไรทำให้ภูเขาไฟระเบิด เป็นความคิดที่ดี เราจะเข้าไปข้างในภูเขาไฟเพื่อหาคำตอบ ฉันต้องมีปีก ขาแมงมุม และเกราะป้องกันความร้อน ยืนยัน ปีก ขาแมงมุม เกราะป้องกันความร้อน เปิด Blippi Station Blippi Mobile พร้อมออกผจญภัยแล้ว เข้าไปในช่องด้านข้างภูเขาไฟตรงนี้ดีกว่า วู้ฮู้วู้ นึกแล้วว่าข้างในนี้ต้องร้อนสุดๆ
อ้าวว่าไงจ๊ะ ฉันชื่อแม็กกี้ อสูรกายแมกมา
สวัสดีครับ นี่ผมเอง Blippi และนี่คือดีโบ เราอยากรู้ว่าอะไรทำให้ภูเขาไฟระเบิดนะครับ
เอาล่ะ Blippi กับดีโบคำถามนี้ง่ายเหมือนขนมเลย พูดถึงขนมอ้อม <laughs> ลึกลงไปใต้ผิวโลก ความร้อนของดาวโลกหลอมละลายหินให้กลายเป็นของเหลวเรียกว่าแมกมาเหมือนฉันนี่ไง อืมอืม
ใช่แล้วดีโบ นี่เหมือนกับเกมที่พวกเราชอบเล่นกัน เกมพื้นเป็นลาวาไงล่ะ
อืม
ว้าว
เมื่อแมกมาถูกปล่อยออกจากภูเขาไฟก็จะกลายเป็นลาวา งั้นฉันก็เป็นพื้นนะสิ
ว้าว พื้นลาวาสูงขึ้นเรื่อยๆ
<laughs> นั่นก็เพราะว่าเมื่อมีหินหลอมละลายมากขึ้นก็จะมีแมกมาในปล่องเพิ่มขึ้นนั่นเอง
เอ๊ะ ช่องนี้ไปโผล่ที่ไหนนะ
ระวังนะ Blippi
แมกมา เฮ้ย เกือบไปแล้ว คุณแม็กกี้ ตอนนี้คุณตัวใหญ่เต็มปล่องแล้วครับ
ถูกแล้ว และเมื่อฉันตัวใหญ่ขึ้น แรงดันภายในภูเขาไฟก็จะเพิ่มขึ้น จนกระทั่งเราดันทะลุเปลือกโลก ซึ่งก็คือชั้นนอกสุดของผิวโลก พร้อมนะ
เย้
อ่า สบายจังเลย
คุณแม็กกี้ระเบิดได้ยิ่งใหญ่มากเลย และผมก็ได้คำตอบสำหรับคำถามของผมแล้ว อะไรทำให้ภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟระเบิดเมื่อแมกมาร้อนๆสะสมแรงดันไว้มากขึ้น จนกระทั่งระเบิดออกมาผ่านผิวของโลกนั่นเอง อัปโหลดคำตอบเลยดีโบ
สนุกดีนะ Blippi หวังว่าเธอจะชอบนะ <laughs>
<laughs> ชอบมากครับ ลาก่อนครับแม็กกี้